สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องน้องมิกพ่อหล่อ Channel นะครับ ห่างหายกันเป็นนานเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็เงียบเลยนะครับ ไม่ได้รีวิวให้พี่ๆได้รับชมนะครับ <coughs> นะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ บารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ คราวนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ เจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับ เป็นรายการชุดกรรมการนะครับ ทั้งหมดมีสามเหรียญนะครับ ข้างในกล่องนะครับ ชุดกรรมการนะครับ รอบๆครับ เหรียญนะครับ เจ้าสัวนะครับ เจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ จัดสร้างโดยพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าได้รายการที่เท่าไหร่นะครับ รายการนี้นะครับ ชุดกรรมการนี้จัดสร้างทั้งหมด สองพัน เหรียญนะครับ อย่างละ สองพัน เหรียญนะครับ มาแกะลุ้นกันนะครับว่าจะได้เลขรายการสร้าง นัมเบอร์เท่าไหร่นะครับ นะครับนะครับ สามเหรียญนะครับ มาลุ้นกันนะครับ วัตถุมงคลนะครับ เจ้าสัวนะครับ ครับด้านหน้านะครับ ก็เป็นเจ้าคุณพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จัดสร้างโดยพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ อันนี้ชุดกรรมการนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดนะครับ เรียงลำดับดังต่อไปนี้นะครับ เลขหนึ่งนะครับ จะเป็นเนื้อชนวนนะครับ หน้ากากเงินหลังเงินนะครับ รายการที่สองนะครับ จะเป็นเนื้อนวโลหะ หน้ากากเงินนะครับ หลังพรางเงินนะครับ <coughs> แล้วก็รายการเหรียญที่สามนะครับ ก็จะเป็นอเมริกานะครับ อันปากาซาตินลงยานะครับ หลังชนวนนะครับ นี่นะครับ ครับ มาลุ้นแรกนี่นะครับ เลขเหรียญรายการที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นเลขหนึ่งสามแปดสองนะครับ สร้างทั้งหมด สองพัน เหรียญนะครับ นะครับ เป็นรายการหน้ากากเงินครับ นี่นะครับ เนื้อชนวนนะครับหน้ากากเงินหลังเงินนะครับ สวยงามนะครับ จมูกนะครับคมมากนะครับ ด้านหลังเป็นปีนักษัตริย์นะครับ เจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ก็จะมีต่อโค้ดกรรมการนะครับด้านนี้ก็จะเป็นเลข นัมเบอร์เหรียญนะครับ นะครับเหรียญแรกผ่านไปนะครับ เนื้อชนวนนะครับ นะครับ ลุ้นเหรียญที่สองกันนะครับ ครับ รายการที่สองนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับหน้ากากเงินนะครับหลังพรางเงินนะครับ นะครับ รายการก็จะเป็น เลขก็จะเรียงกันเลยนะครับ เลขเหมือนกันนะครับนัมเบอร์นะครับจะเป็นหนึ่งสามแปดสองนะครับ ดูความสวยงามของเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเหมือนกากเพชรนะครับระยิบระยับด้วยนะครับ ครับรายการที่สองนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเหรียญนะครับ ครับ เป็นเหนือนวะนะครับหน้ากากเงินนะครับ นวะหน้ากากเงินนะครับ สวยนะครับ ครับ เหรียญที่สามนะครับ ของรายการชุดกรรมการ นะครับเหรียญที่สามนะครับพี่ๆครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ ซาตินลงยาหลังชนวนนะครับ ครับผม เป็นเหรียญเสมือนจริงแล้วครับเพ้นเสมือน จริงเลยนะครับ ก็เลขโค้ดก็จะเป็นเลขเดียวกันนะครับหนึ่งสามแปดสองนะครับ มาดูด้านหน้าใหม่นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับซาตินนะครับ จะเป็นเหรียญเพ้นนะครับ หน้ากากเพ้นแบบ งาน เหรียญมีชีวิตนะครับ ลงยามังกรนะครับ โอ้สวยนะครับ อัลปาก้าซาติน ดูด้านหลังนะครับ คมชัดมากเลยนะครับ โอ้โหนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผ่านไปนะครับก็เป็นรายการชุดกรรมการนะครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับเจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ